โอ้โดนแล้วเพื่อนมันมาแล้วเนี่ย โอ้เต็มไปหมดเลยซ้ายขวา ฮัลโหลสวัสดีครับครับเข้ามาในเกมRainbow Six กันต่อนะครับ เนาะ วันนี้ก็ต่อกันเลยจาก part ที่แล้ว เอาโหมดไหนดี quick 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 ช่วยตัวประกัน นิวดีกว่าเรา เฮ้ยวันนี้เรามา โหมดช่วยตัวประกันบ้างดีกว่าเนาะ <coughs> ผมว่าโหมดนี้น่าจะสนุกที่สุดแล้ว เรามาลองเริ่มเล่นกันดีกว่าเลเวล3เหมือนเดิมนะ ไม่ได้จับเลยครับติดทำธุระครับงานทีจะมาเล่นนะครับเกม แล้วเราก็ไปต่อกันในเกมนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ระวังเป็นโรคโควิดนะครับอันตรายนะครับอยู่บ้านได้ก็อยู่ครับไม่ต้องออกไปครับทำงานก็ป้องกันนะครับใส่ถุงยางอนามัยนะครับจะป้องกันได้ดีแล้วเราตัดไปช่วงเล่นเกมไปดีกว่านะครับ ครับฉากนี้ก็บอม น่าจะเป็นแบงค์นะครับ ก็อยู่ในลาวันนะครับรอบแรกที่แบงค์ ไม่รู้จะมีการกู้ระเบิดหรือเปล่าเราเป็น โจรครับหน่วยวางระเบิด โอเคปืนผมจะเป็นAP5 นะครับแล้วก็SMG 11 นะครับแล้วก็เป็นระเบิดคอนะครับระเบิดโทรศัพท์ก็เป็นกล้อง ติดกำแพงติดพื้นติดอะไรก็ว่าไป ครับวันนี้เราก็อยู่ในกับ หลายๆช่องนะครับเป็น หลายๆโซนนะครับมีคนจีนหรือเปล่าอาจจะติดเชื้อนะครับแต่เราก็ต้องช่วยให้เขาไม่ให้ เป็นนะครับ ส่งถุงยางอนามัยให้พวกเขานะครับ เขาจะป้องกันจากโรคโควิดได้นะครับ โอเคครับ <coughs> มา เราเดาดิว่า เฮ้ยเสียงอะไร
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb.
เราปิดก่อน เฮ้ยแมวไล่กัดกันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับคนดู
Be advised, Op 4 has located a bomb. Op 4 has located a bomb.
อยู่ข้าง นอกกันเต็มเลย
You know what to do. Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
เอาละครับ เริ่มบุกเข้ามาแล้ว เฮ้ยโทรมาจริงๆเลยเนาะ โดนแฮ็ก ต้องรีบปิดนะครับเดี๋ยวมันรู้ตำแหน่งของเรา
Yeah, roaming, fucking roaming, huh? Fuck.
Fucking roaming fucking roaming โอเคเพื่อน
And we lose.
โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วพวก
Go! Fuck!
โอ้ย ทีมเราแพ้นะครับ <coughs> จะให้ผมทำยังไงล่ะครับพี่ ผมเพิ่งเล่นนะครับตาแรก เราอยู่ในห้อง ป้องกันห้อง นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ เพิ่งเริ่มเล่นครับ มากันเลย สองคนนี้มาด้วยกันไหมเนี่ย ไม่ทราบ เราก็ต้องปกป้องห้อง CCTV ครับคือห้องวงกล้องวงจรปิดนะ โอเค B CCTV room ตามกี้เราแพ้ไปนะครับ เพราะเขา กู้ระเบิดทันนะครับ
Protect the bombs. Op 4 has located a bomb.
โอ้ยากยาก
Plan your defenses accordingly.
G ผมจะตามเพื่อนไปนะครับ
10 seconds remaining. Down to 5 seconds.
เหมือนแก๊สจะรั่ว
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
โอเค ปลอดภัยได้ อะไรเราอยู่กันหลายคนครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแค่ โอ้โดนแล้วเพื่อนมันมาแล้วเนี่ย โอ้เต็มไปหมดเลยซ้ายขวา เอ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้โห ดาวกูหน่อย อีห่าเอ้ย โอ้มันยิงเราอย่างนี้เลยเหรอ
Bomb defuser in place.
โอเคครับ
One Op 4 remaining. Defuser located. Bomb, disable the defuser.
สนุก เอาไงเอาไง ระวังด้วยนะ
Disable the bomb defuser.
โอเค
Good work. Mission.
เรียบร้อยครับ รอบนี้เราชนะ มาเราเป็นฝ่ายบุกบ้าง ผมจะเข้าทางด้านหลังนะครับ ตัวเดิมนะครับ แล้วก็ปืนของเราฝ่ายบุกเราก็จะเป็นปืน ผมเล่นปืนนี้ดีกว่า นานจังรอเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะครับใช้ ฟาร์มาสนะครับ ส่วนเบอร์ตัวนี้ใช้โล่นะครับเป็นหน่วยป้องกัน ต่อมาเป็นปืนอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน คล้ายๆผมแต่ปืนเขาแดงอันนี้น่าจะเป็นสักพวก G3A3 หรือเปล่า น่าจะนะครับของผมมากับปืน ไม่กี่กระบอกรอ ทางคนที่หนึ่งนะครับ
We need to locate a bomb.
โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าทางนี้ เออเป็นไรอ่ะ ทางนี้น่าจะเข้าได้ work น่าจะขึ้นข้างบนข้างบนยังไม่มีใครมาเลย ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ข้างล่างกันนะ ข้างล่าง ข้างบนโล่งเราอาจจะขึ้นมาทางข้างบนนะครับ
10 seconds to insertion.
แล้วค่อยไปข้างล่าง โอเค
5 seconds to go.
ตามนี้
Must locate and defuse the bomb.
โอเค ทีมเราขึ้นข้างบนสองนาย นี่ผมจะขึ้นข้างบนนะครับเพราะ โอเคข้างบนโล่ง ตอนที่เราเช็คอะครับข้างบนโล่ง แล้วก็อย่าประมาท เสียงเดิน เสียงเดินมาทางซ้าย เฮ้ย
Defuser.
อ้า ยะ
Bomb.
มาจากไหนเนี่ย เอ้ยยะ เฮ้ยมันมาจากไหนวะ โอ้โห
The defuser is now secured.
ผมพลาดเองครับทุกคน ซวยเลยทีนี้ กรรม เราได้ยินซ้ายนึกว่ามาจากซ้ายห้องเหรอ
Defuser is no longer in your possession.
ตรงไหนอ่ะ นี่นี่นี่โอ้โห เยอะเยอะ โอ้หน่วยโล่ยังไม่มาเลยอ่ะเท้าแทงอ่ะ โอเค เห็นแล้ว ดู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  โอ้โหสุดยอด หลังหลัง
Been located.
ทุบทีหนึ่งสุดยอด ไม่ยอมใช้ระเบิด
Cover the defuser.
ซ้ายลึกซ้ายนะถ้า เดี๋ยว1 1 1 2เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มาทางไหนเนี่ยมาอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ยอยู่ข้างนอกอะ ซ้ายซ้ายในลิฟต์ ข้างนอก สักที่ อยู่ข้างบนนะ
Covered. 10 seconds. 5 seconds remaining.
โอ้โหอีกนิดเดียว
4 eliminated all friendly.
เฉียดฉิว เจ็บใจชิบหายเลยเหรอ นี่เดียวลากกันไปเลย Attack พุ่งโจมตีอะไรประมาณนี้จู่โจมอ๋อโอเค ผมได้หมดนะ ปืนเดิมคงไม่ work ผมจะใช้ ปืนนี้แม่งก็หนักอีก ปืนเดิมแล้วผมไม่มีปืน ครับวันนี้ก็อยู่กับตัวละครโหเป็น ตัวอะไรเนี่ย ฮิบานะ เป็นคนญี่ปุ่นนะเนี่ย แล้วก็เป็น อ่านไม่ทันแต่มี IQ มาตัวนึง
We need to locate a bomb.
โอเค อ้าวไหลตกไหลไปเรื่อยเลยกูทีนี้ เขาทางเดียวมันก็รู้ดีต้องแยกกันกระจายกระจาย งับ
10 seconds to go.
เหมือนจะอยู่ข้างบนกันนะ
5 seconds to insertion.
ทำไม
You must locate
ไม่รู้เว้ย
bomb.
ชิบหายแล้ว
You have located a bomb.
เดี๋ยวสักพักเราจะบุกแล้วครับ ขึ้นรถดีกว่า เหมือนมัน ไม่รู้จะเล่นชั้นไหน เรามาแบบเงียบๆนะครับ อ้าว ตอนแรกเรายิงอะไร เราคิดว่าคน แตกไปอีกหนึ่ง เหมือนไอ้เหี้ยอะไรอยู่ข้างบนนี้เลย โอเค
You located a bomb.
โง่ โอ้ย มึงคานไปไหนอีกอะ
Op 4 last stop standing.
โอ้ย
10 seconds left. Must recover the defuser. 5 seconds.
ชนะปะ
4 neutralized.
ว้าว
Mission successful.
สุดยอดเลยลูกแพ้ แตกหัวด้วยโอ้โห รอบสุดท้าย ใช่ไหมรอบสุดท้าย กดดันเด้ อ้าวเหลือ4คนนะครับ เหลือ4คนจะกู้สถานการณ์ได้หรือเปล่า
Need to use your drone to locate a bomb.
ทางไหนเข้าได้ปะเนี่ย นั่งปิ๊บเจอรูแล้ว โอ้โหโดดยาวเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion.
แหม
Your mission is to locate and defuse a bomb.
เฮ้ยไม่เคยไปทางนี้เลย ไหนเป็นการเจาะอุโมงค์
Bomb.
โอ้ย มาแล้วมันมาแล้ว เอาพวกเราเหรอ เอาพวกมันนี่หว่าไอเวน ทำไมอ่ะ โอ้โห มาเร็วจัง โอ้โห เชือด เอื้อ ลู่ดีนะ
Friendly, last operator.
ตายตรงหน้ากล้องตัวเองเลยเว้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ ฆ่าได้7ช่วย1ตาย3ตายหน้ากล้องตัวเองครับ แต่เราก็แพ้ครับ โอ้โห ไอตัวเดิมครับ ไอมาเงียบ ไอเนี่ยมันมาเงียบ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ละตัวแม่งโคตรเท่เลย 4,000 แต้ม ยิงอะไรขนาดนั้น ดูดิ ก็สุดยอด วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝีมือไก่เกิน แล้วเจอกัน